เพลงรักล้นใจคืนนี้ใจฉันว้าวุ่นเฝ้าแต่เห็นหน้าคุณอยู่ในใจเหตุไฉนจึงเป็นไปได้เพราะเราเป็นแค่เพื่อนกันเราพบ เราคุยเราคบกันต่างจริงแท้ในใจเพื่อนเท่านั้นแต่สุดท้ายใจทนไม่ได้รักคุณจนร้นใจความรักตัวเดียวเท่านั้นเองที่บันเลงในหัวใจ ซึ่งตัวฉันฉันไม่เข้าใจรักนี้มาจากไหนอยากจะหนีหนีไปให้ไกลไม่อาจซ่อนความในหากได้เจอแต่ยังหวังยังคงเพอเจอว่าคุณคงเข้าใจ มาพบมาคุยมาคบกันดุดดังเช่นเมื่อวานจะได้ไหมส่วนตัวฉันจะเป็นเช่นไรขอยอมเก็บไว้คนเดียวความรักตัวเดียวเท่านั้นเองที่บรรเลงในหัวใจ สึ่งตัวฉันฉันไม่เข้าใจรักนี้มาจากไหนอยากให้รู้รู้ใจกันบ้างให้จริงแท้ในใจคุณเท่านั้นเพราะตัวฉันทำใจไม่ได้รักเธอจนโดนใจ ให้เพื่อนๆทุกคนค่ะจากทอฝันชแนลทอฝันหกสีชแนลค่ะ